แจ้งข่าวดีผู้ชมทุกท่านที่อยู่ในกลุ่มนี้จะได้รับเงิน 10,000 บาท โอนตรงเข้าบัญชีธนาคารผ่านระบบพร้อมเพย์จากหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีวันจันทร์ที่ 27 มกราคม 2567 กับแอดมินบายดอกหญ้า channel ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับผู้สูงอายุทั่วประเทศที่จะได้รับเงินในวันนี้เพื่อใช้จ่าย และผู้สูงอายุที่ไม่มีสมาร์ทโฟนอย่าเพิ่งเสียใจนะคะ วันนี้เรามาอัปเดตความคืบหน้าสำหรับกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟน และกลุ่มเฟส 3 กันค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับและท่านผู้ฟังทางวิทยุแห่งประเทศไทยทั่วประเทศรับฟังได้ทุกอำเภอทุกตำบลทุกจังหวัดในประเทศไทยครับกับรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้ากับผมจิรายุห่วงทรัพย์ผลิตรายการโดยสำนักโฆษกสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีครับขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมและรับฟังออกอากาศทั้งทาง NBT HD ช่อง 2 แล้วก็วิทยุทั่วประเทศไทยในเครือข่ายต่างๆด้วยนะครับ ที่ผมแต่งตัวแบบนี้หนีไม่พ้นวันตรุษจีนแต่ว่าเดี๋ยวจะไล่เลียงครับว่าตรุษจีนปีนี้เนี่ยที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันจันทร์ที่ 27 มกราคมที่จะถึงนี้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับแหมต้องย้อนความกลับไปเมื่อ 50 60 70 ปีที่แล้ว ได้ยินคำนี้ใช่ไหมครับเสื่อผืนหมอนใบข้ามน้ำข้ามทะเลเดินเรือมาพ้นทะเลวันนี้เป็นสยามประเทศจนกระทั่งมาถึงประเทศไทยในปัจจุบันครับซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้เฮงเฮงรวยรวยแต่ที่แน่ๆนะครับวันจันทร์นี้ผมคงต้องบอกว่าคนที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับผมไม่ชอบเลยนะครับที่จะเรียกคน 60 ปีว่าเป็นผู้สูงอายุ จริงๆแล้ว 60 ปีเนี่ยในอดีตเนี่ยไม่ว่ากัน กากรำทำงานหนักนะครับเส้นเอ็นปูดโปนริ้วรอยของความลำเค็ญดูที่เส้นเอ็นปูดโปนอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับแก่จริงตอนนั้นนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าข้าราชการที่เกษียณในอายุ 60 ปีเนี่ยโอ้โหบางท่านยังหนุ่มสาวอยู่เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตเรียกคนที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปว่ากลุ่มคน 60 plus ไม่เรียกผู้สูงอายุนะไม่เรียกผู้สูงวัยนะครับท่านผู้ชมครับวันจันทร์นี้ ย้ำอีกครั้งโปรดฟังอีกครั้งจิรายุจะรายงานดังต่อไปนี้ครับ ย้ำเงินหมื่นเฟส 2มอบคนอายุ 60 plus 60 บวกเนี่ยนะรัฐบาลพร้อมโอนเงินไม่มีการเปลี่ยนแปลงเช้าวันจันทร์ที่ 27 มกราคมนี้และที่สำคัญก็คือพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน ที่ยังนับถือในวันขึ้นปีใหม่ที่เราเรียกกันว่าตรุษจีนเนี่ยนะครับเป็นวันที่ 27 28 และ 29 27 วันจ่าย 28 วันไหว้ 29 วันท่องวันเที่ยวอะไรก็เป็นกระบวนการที่เรารู้จักมักคุ้นกันมาตั้งแต่อยู่ในประเทศไทยกันมาอยู่แล้วนะครับ รัฐบาลครับยืนยันครับว่า คนที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปเนี่ยนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็จะดำเนินการจ่ายเงินสนับสนุนให้ไปจับจ่ายใช้สอยในช่วงนี้เนี่ยนะฮะให้กับพี่น้องคนไทยทั้งหมดเนี่ยประมาณ 3 ล้านคน ได้มีโอกาสได้รับการสนับสนุนเงินอย่างทั่วถึงด้วยกันครับ หลายท่านลงทะเบียนผ่านทางแอปทางรัฐ นะครับรัฐก็คือรัฐบาลเนี่ยนะฮะ ไปเป็นที่เรียบร้อยหลายท่านอาจจะมีความรู้ความสามารถในการใช้สมาร์ทโฟนเพราะว่าเป็นคนสองวัยวัยรุ่นก็ได้วัยเด็กก็พอไหว แต่ว่ายังมีคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายที่เขาอายุมากครับอันนี้ประมาณสัก80 ปี 75 90 หลายท่านเนี่ยก็ไม่ไหวเลยนะครับที่จะเข้าไปในระบบแอปพลิเคชันอะไรต่างๆก็ขออนุญาตยกมือไหว้กราบขอลูกหลานคนไทยนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนตำบลใดนึกครับว่าเอ๊ะคุณพ่อคุณแม่เราอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเขาใช้แอปนี้เป็นไหม นึกสิครับว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอากงอาม่าอาอึ้มอากูอาตีเนี่ยเขาใช้แอปพลิเคชันเหล่านี้เป็นหรือไม่อย่างไร ลองช่วยกันถามนะครับบางทีก็อาจจะเสียประโยชน์ในจุดนี้เป็นไปได้ครับแต่กรณีที่คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย60 plus ไม่มีสมาร์ทโฟนไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวขอจัดการในกลุ่มที่2เฟส2นี้ให้เรียบร้อยตั้งแต่วันจันทร์ที่27 มกราคมที่จะถึงนี้มะรืนนี้แหละครับก็จะมอบเงินสนับสนุน 10,000 บาทให้กับคนกลุ่มที่2ประมาณ3ล้านคนจากนั้นก็จะโอนซ้ำอีก1 2 3 ครั้งซ้ำไม่ได้หมายความว่าจ่ายเบิ้ล 20,000 นะฮะซ้ำหมายถึงว่าจ่ายไปแล้วหลายท่านอาจจะไม่ได้รับบ้างติดขัดทางเทคนิคติดขัดทางระบบโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆบ้างเงินที่ธนาคารมีปัญหาอะไรบ้าง รัฐบาลโดยกระทรวงการคลังจะโอนซ้ำ3ครั้งครับจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะมาดูตัวเลขครับว่าเอ๊ะ 30,000 กว่าโทษครับ 300,000 กว่าคนนี้เนี่ยหรือว่า3ล้านกว่าคนนี้เนี่ยที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ย เขาทำไมจึงยังไม่ได้รับเขาไม่ได้ลงทะเบียนแอปทางรัฐเนี่ยเท่าไหร่ จากคน3ล้านกว่าคนสมมุติว่าจ่ายไป 2,999,000 เหลืออีกประมาณ 10,000 คนหรือ 1,000 คนอันนี้รัฐบาลจะไปกำหนดต่อนะครับว่าผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ย จะสามารถดำเนินการได้แบบไหนอย่างไรครับ
ก่อนอื่นแอดมินก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ชมทุกท่านผู้สูงอายุที่ได้รับเงิน 10,000 บาทในวันนี้ทั่วประเทศเลยนะคะและในวันนี้วันจันทร์ที่ 27 มกราคม 2567 สำหรับพี่น้องคนไทยเชื้อสายจีนนะคะในวันนี้ก็จะถือว่าเป็นวันจ่ายจับจ่ายสินค้าที่จะมาไหว้ในช่วงตรุษจีนค่ะตั้งแต่ได้มีการให้ตรวจสอบสิทธิ์วันที่ 22 ที่ผ่านมาในวันนี้วันที่ 27 มกราคม 2568 ทางรัฐบาลก็ได้มีการโอนเงินนะคะโดยโอนตรงเข้าบัญชีธนาคารผ่านหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนที่ผูกพร้อมเพย์เอาไว้นั่นเองค่ะโดยทางระบบของทางภาครัฐจะมีการโอนเงินเข้ามาแล้วตั้งแต่หลังเที่ยงคืนของวันนี้นะคะส่วนใครที่เงินยังไม่เข้านะคะก็คงต้องเร่งหาสาเหตุว่าเกิดจากอะไรและต้องรีบแก้ไขนะคะเพราะว่าทางรัฐบาลนั้นจะโอนซ้ำให้อีกจำนวน3ครั้งค่ะหากใครไม่ผ่านอย่าเพิ่งร้อนใจนะคะเพียงแค่แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นว่าเนื่องจากอะไรท่านจึงไม่ได้รับเงินโอนเงินไม่เข้าอาจจะเกิดเนื่องจาก การผูกพร้อมเพย์ไม่สำเร็จนะคะ หรือว่าบัญชีธนาคารนั้นเกิดปัญหาติดขัดค่ะสำหรับผู้สูงอายุนะคะที่อยู่ในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนอย่าเพิ่งเสียใจนะคะ ทางรัฐบาลนั้นยังคงยืนยันว่าโครงการนี้ยังดำเนินการต่อไปนะคะ แต่ว่าณปัจจุบันนี้ยังไม่มีการชี้ชัดเท่านั้นเองค่ะว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนในรูปแบบไหน จะเปิดให้ลงทะเบียนวันไหน แต่ยังคงโครงการนี้เอาไว้นะคะ ยังคงจะหารือกันอีกครั้งค่ะว่าจะทำอย่างไรจะเปิดให้ลงทะเบียนในรูปแบบไหนนะคะ และจะให้ใช้เงินในรูปแบบใดค่ะ ซึ่งในข้อมูลล่าสุดนะคะ ทางภาครัฐนั้นชี้แจงเอาไว้ว่าจะสามารถลงทะเบียนได้นะคะ ในช่วงพร้อมๆกันกับกลุ่มเฟส 3 หรือก็คือน่าจะไม่เกินในช่วงเมษายนปี 2568 นี้นั่นเองค่ะส่วนในกลุ่มเฟส 3 นะคะ แน่นอนค่ะว่าจะได้ใช้เงินในรูปแบบของเงินดิจิทัลนะคะ ผ่านระบบดิจิทัลวอลเล็ตนั่นเองนะคะ และในกลุ่มเฟส 3 นี้ข้อมูลข่าวสารจากทางภาครัฐก็จะดำเนินการได้ในช่วงปลายเดือนมีนาถึงต้นเดือนเมษายนนี้ค่ะ จะรู้ผลกันว่าจะใช้จ่ายกันยังไงนะคะ และร้านค้าที่เข้าร่วมนั้นจะเป็นรูปแบบไหนร้านไหนกันบ้างค่ะ รอติดตามข่าวสารจากทางภาครัฐอีกครั้งหนึ่งนะคะ หากมีข้อมูลอัปเดตอย่างไรแอดมินจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันในทันทีค่ะสำหรับคลิปนี้ข้อมูลข่าวสารที่แอดมินนำมารายงานก็มีเพียงเท่านี้ค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ